เซียนโคกแล้ว
รวดเบิร์ดก็หมานอยู่ครับ เด็ดแห้งไม้นี่ ชำแหละชำแหละเมื่อไฟเลี้ยงหอย ว้าย อันนี้บ่แม่นปลาคอเด้ ปลา อุ้ย ตัวโอครับพี่น้อง สวัสดีครับ อยู่ช่องอีสานบ้านสุขครับมื้อนี้
เฮ้ย คัน
พามาใส่บ่วงครับ สิหมานบ่หมาน รอติดตามเบิ่งครับ มื้อนี้ก็มากับทีมงานครับ ทีมงานเฮา เห็นบ่เนาะ
สวัสดีครับ เทโฮมขามครับ
สวัสดีครับ ทีมทำเป็นเซียนครับ โคกโคกวัด
ครับ เซียนโคกว่าเห็นไม้เด็ดแล้วครับ ไปเบิ่งนำหน่อย
เห็นหมดแล้ว
ที่ห้อยตีนครับ
มีไส้นี่สองหลังละ
แบบนี้เซียนโคกว่ามีโตได้ลุ้น
ถ้าถืก ถ้ามันถืกบ่ขาดก็ได้
บ่ขาดก็ได้ครับ
บ่ขาดก็ได้
เซียนโคกว่า
นี่ครับ ผม
เอา รอติดตามมึงครับ สิหมานบ่หมาน ไม้เซียนโคกว่านี่ ครับพี่น้อง ขวยหนูครับ หนูน้อยครับ นี่เป็นพวกหนูน้อยครับ ขุด อู้ พี่น้องเบิ่งทางมันครับ อู้ ทางงามแฮง สิมีโตแลนบ่ รอเบิ่งครับ ครับ ทางหนึ่งครับ นี่ครับ ยาวมา เซียนโคกดักไว้หมองแล้วครับ
ทางออกคือกัน
ทางคือกันนี่แหละครับ มีตัวแน่นอนครับแบบนี้ ขวย กำลังใส่ครับ แดดก็แฮงครับ ฮ้อนครับ ครับ ใส่เบิดแล้วครับบ่วง เสียดายครับ เฮ็ดบ่วงมาหน่อยครับ 20 กว่าหลัง ไม้เด็ดแฮงครับ คือว่าสวยงามครับไม้ เอาครับ พ้อกันรอบยามพุ้นแล้วครับบัดนี้ เจอกันครับ
โอเคครับ
ครับผม
ยามค่ำครับ
ยามค่ำพ้อกันครับ
เวลาประมาณ 2 3 ทุ่ม
3 ทุ่มครับ ออกยามรอบแรก
ปกติ 2 ทุ่มก็พอดีนะ หมอก ขนาด 3 ทุ่มหมอกอย่างหนาเลยครับ ใช่ปะ ไม่รู้ว่ะ เป็นยังต่ำอ่ะ
ตำแล้วครับ ได้รุ่นได้รุ่น รอบเศร้า
อุ้ยโคโลเลย
แม่ โอ้ตายแล้วครับ
ปวดทึกว่ะ
โอ้โห มาแล้วครับแต้มแรก คือสิได้แต่วางเว้นพุ่นแล้วครับ อากาศหนาวพร้อมเลยแข็ง
ทางขาม
โอ้โชว์แน่โชว์แน่ มันๆครับแต้มแรกครับ
โอ้
แหกมันครับ โอ้ใหญ่ครับ ตัวแรกครับ
หลังนี่ ได้แล้ว
ถอดไม้ออกครับ ติดตามมึงหลังต่อไปครับ
เอาไปใส่หุ่นเนี่ยแถวไปเห็น
ซุนบ่
เดี๋ยว
ยังบ่มา
ของมึงต่ำบ่วะ
โอ้ต่ำเด่นนี่
ฮะ
ต่ำต่ำ
แม่นบ่
เอาได้รุ่นครับ ใส่ไปไหม
จับหางมันขึ้นด้วย เชี่ย
ซูนบ่
ต่ำนะ
ต่ำอีกแล้วครับ ใส่ใส่ใส่
นี่พวกนี้ได้ป่ะอุ้ยต่ำมันหลุดป่ะ
ไหน
นี่ เขียงต่ำนี่เกิน มึงครับลักษณะ
งอเลยครับ
แบบนี้คือ มันตัวใหญ่นะเราคุยเห็ดบวงหน่อย
รอบเช้าในรุ่นแน่นอน
ถ้ามันกลับมา นี่หรือเปล่า
โอ้บ่วงเซียนโคกผ่านสามหลังติดครับ
ดงมันได้ดีอยู่นี่
ปักแน่นนะโดน ได้รุ่นครับแบบนี้หนูดูแห้งครับไม้นี่
ต้องเห็ดบวงหน่อยๆมั้ง โอ้ต้องมาเหลือแท้ละ
เอาแล้วเอาแล้ว
ครับ
ไม้เข้าไทยเลยบ่
เอาแล้ว
เซียนโคกครับเซียนโคก
เอาแล้วครับ ไหนเอาลงไป
เอาแล้ว
เอาลงไปเลย ไม้เด็ดไม้โดนครับไม้นี่บอกเลยครับแจ๋ว
โอ้ไงครับไง
สวยครับแต้มสวย
หนูเรียนอวบ
ๆอุ้ยขาดจับ
ดึงหัวดึงหัวหัวพี่หัว
เอ้ย
เอาพี่
มามา
เรียบร้อยเซียนโคกก็มาแล้ว
เชียนโคก
นี่แต้มผมครับเนี่ย
บึงมุนอาญะเลย
นี่แต้มผม
ป้าเขา
ครับ
นี่นี่นี่
เอาถอดไม้เนี่ยถอดไม้เนี่ยบาทนี่หมานแล้ว
เฮ้ยมันใส่
เก็บคนครับ บาทนี่รุ่นบึง หลังต่อไปสีหมานบ่หมานได้มาสองแต้มแล้ว ใส่ ยังนิ่งครับ หลังนี้ก็นิ่งครับ อ๋อลุ้นเบิ่ง สามหลังครับ
กูคือกูเลย
บ่โดนจักหลังเลยครับ
มันเดี๋ยว
นี่ก็ยังบ่โดนครับ
ซื่อๆ
โชว์ผลงานนะครับ เอาออกมา
เอาหนูแข็งไหมเด้อ รีบจริง
ซุปได้สองแต้มครับ รอบค่ำ รอติดตามรอบซ้ำ รอบเช้าอีกครับ
มันหนาว
ว่าสิมีแต้มบ่ครับ
ตามันคือเหลืองสั่นดิ
สวัสดีตอนเช้าครับ กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา ได้เวลายามหนูแล้วครับ ไปครับ ลุ้นนำกันครับ สิมีแต้มบ่ครับ
บอกว่าไง
อ๋อ แนมบ่เห็นว่าบ่วงหายครับพี่น้อง โอ้ เจอหลายเลยครับ แบบนี้เจอหลายแฮง แนมบ่เห็นบ่วงว่าบ่วงหายนี่
มาตัวถือรถอะ รู้สึกมี
ครับ หม่องมื้อคืนครับ โอ้ ดินแฮง นี่
ป่องออกมา
ป่องออกมา นี่ไม้เฮา โอ้ หลังนี้เงียบครับ
ว่าอาจจะตัวเดียวกันปะ
ปอดไม้นะครับ เอา
เพียงของมึงเพียง
เอ้ย เอาแล้วครับ เอาแล้ว ได้ไหน ไอ้นี่
ของมึงของไปปะ
เอ้ย
ของมึงนี่หว่า หลังยาวเลยเหรอ
บ่แม่น เออ หลังกลางนี่หว่า หลังนี่ เอา มันลากไปพุ่นวะ เอาแล้วครับ
ไม่รู้ว่ะ นี่
เอ้ย บ่มีหลุดหรอกครับ สองเส้น เอาแล้ว แต้มสวยๆ ครับ
ปุ้ย
จัดมาอีกหนึ่งแต้มครับ
อ๋อ
แต้มที่หนึ่งของเช้านี้ครับ เปิดหัวดีๆ ครับ
ตัวแรกมาแล้ว ของมึงหลังที่ใด หลังที่สองดิ
อ้าว ลุ้นนำกันเบิ่งต่อไปครับ ได้มาอีกแต้มแล้วครับ มื้อนี้
นี่นะ รู้นี่จะเอานี่
เรื่อยๆ ครับ
เอาไม่หลายนี่ เด็ดตัว ตามหมดหลายเลยมึงนี่
ลุ้นเบิ่งครับ
ตามหลังครับ ก็ถือ ตามอีกละ หนูน้อยกูว่า หลุด
ดินหนาวๆบ่ ย่างไปเบิ่ง
นี่ก็ตำ บ่เลยผ่านไปเมื่อคืนว่ะ ตำสองหลังหนูหน่อยอีก ปอกเวทบ่วงหน่อยเหรอ เอาเรียบร้อย
โอ้ยก็บ่บอกว่าหมึงมีบ่วงได้
ตัวน้อยวะตัวน้อย
ไปนะ
ลูกมันกวาดหลังเลยตัวไปใส่บ่ได้
เอา
เพีย
มาอีกแล้วครับแต้มหนึ่งครับ โอ้เสียงบ่มเลย นี่แน่เด้อครับ มังกรจ้อนครับ เต็มเกิบครับมังกรจ้อนนี่เต็มเกิบ
คนผู้หน่อยเนาะหมาตัวหน่อย
เอาเด้อครับ ถือว่าได้ ครับ
หน่อย
เอามันมาอีกแต้มครับ
มันพี่ก็จัดไปสอง
เป็นสี่แต้มแล้วครับตอนนี้ไม้นี่
ร่วมกัน
เด็ดแห้งครับ
ไปครับบ่วงยังอีกหลาย
โอ้ย ไม้เด็ดเฮาลักนิ่งกิ่งเลยครับ ปุ้งกะทาง เอาเก็บครับ ไปลุ้นเบิ่งต่อครับ
อุ้ยขาด อุ้ยรุดดิ
บ่วงก็เป็นจังซี่ครับ
ตำ
โอ้ตำครับมันตำออกมาครับตำออกมาแล้วก็แล่นขึ้นมานี่แหละครับ ลงไปนี่แหละผมว่า
บ่วงกูตัวนี้
โอ้พลาดไปอีกครับตัวนี้
เกือบแล้ว
บ่วงบ่ดีจังซั่นล่ะครับ
เอาแค่มองแค่หลังเลย
เก็บรถ เก็บรถ โอ้บ่ซุนเลยครับหลังนี้
มันบ่เรียน เรียกไม่บ่
ทางนี้ก็บ่ซุน กิ่งนิ่งอยู่เว้ย
น่ะของเขายาวบ่
เนี่ย
ไปอยู่
บ่
ถึงแล้วครับ
มาลุ้น หมายสามทางนำกันครับ โอ้ บ่ซุนเลยครับหมายสามทาง
ต่ำๆ งามๆ
โอ้ เงียบครับ สรุปผลเฮาครับ
นั่นแหละแม่นเบิดเลยพิมพ์
อันนี้ของมึงเบิดเลยดิ
สั้น
สองแต้มครับ สวยๆ ครับ ใส่กำลังงาม รวมกับมื้อคืนก็เป็นสี่แต้มครับ ถือว่าไม้นี่เด็ดครับ
เฟรมยืม
ไม้แตกครับ ครับ ฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับบัดนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ทางทีมงานอีสานบ้านสุขเฮานำครับ ขอบคุณครับ ที่เข้ามาเบิ่งครับ